โอเค ตอนนี้เราก็จะเปิดไฟนะครับ แล้วก็เปิดกัน เช็คไมค์กัน คราวนี้ครับเนี่ย ตอนนี้ S1 เป็นลายนะครับ S2 เป็น neutral นะครับ S3 ต้องไม่มีไฟนะครับ ตัวนี้เป็นพันนะครับ เป็นพัน เดี๋ยวช่างแมวจะวัดให้ดูนะครับของมิตซู น่าจะเหมือนกันทุกยี่ห้อนะครับ ที่เคยวัดมา หลักการน่าจะเหมือนกัน ช่างแมวจะเปิด เช็คให้ดูนะครับ หลายคนจะเข้าใจว่าเป็น AC นะครับ โอเค งานแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น AC แน่นอนนะครับ 220 โวลต์นะครับ S1 S2 นะครับ ตัวนี้ต้องไม่มีนะครับ S3 ลองกัน ตอนนี้ยังไม่ทำงานนะครับ S3 ยังไม่ทำงาน S3 ที่ประสบการณ์ที่วัดมาน่าจะเป็น DC นะครับ เป็น DC จับเทียบกับ neutral นะครับ เป็นขั้วลบนะครับ neutral S2 S3 นี่จะเป็นพันนะครับ เป็นไฟ DC สวิงนะครับเนี่ย ตอนนี้เริ่มสวิงแล้วครับ ช่างเมย์ไปดูหน่อยไอ้พัดลมเริ่มหมุนยัง ตัวรุ่นนี้ นะครับ ของมิตซูช่างแมวตั้งที่ 50 โวลต์นะครับ สวิงนะครับเป็น DC นะครับ เป็นพันเองนะครับ ฮะ ยังไม่หมุนนะครับแต่ก็มีพันสวิงนะครับ สวิงเรื่อยๆจับ S2 นะครับ กับ S3 สวิงนี้ครับ อยู่ระหว่างเท่าไหร่10 โวลต์ไม่เกิน 25 โวลต์นะครับ ตอนนี้เป็นสวิงอยู่ วัด จะไม่เหมือนรุ่นเก่านะครับอินเวอร์เตอร์ ไปเช็คแลมจะไม่มีไฟนะครับ ช่างรุ่นเก่าจะ
อืม
คิดว่าเป็นลายนะครับ เป็นลายไปเลี้ยงไปสั่ง คอยอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยว อ้าวเป็นไรช่างเมย์
อืมงอก
ฮะ อย่าบอกนะลื่นล้ม
ล้มเลย
ฮะ ล้มเหรอ
เปล่าตะกร้าลง
นึกว่าไปเหมาเขาซะแล้วทำงานยัง อินเตอร์ยังไม่ทำนะครับ พันก็ยังทำงานนะครับ สวิงเรื่อยๆนะครับ ระหว่าง 10 โวลต์ถึง ไม่เกิน 50 โวลต์นะตอนนี้ ไม่เกิน 25 โวลต์ครับ เล็งขึ้นมาตั้ง 50 นะครับ สวิงเรื่อยๆอยู่ รอหน่วงเวลา3 นาทีอยู่ โอเคเดี๋ยวเราไป ดูด้านนอก ตัวนี้ก็ย้ำนะครับตอนนี้เราต่อถูกแล้วนะครับ สลับหัว ไฟให้ถูกต้องนะครับ S3 จะไม่มีไฟย้อนนะครับ เนี่ย ช่างรุ่น เก่าอาจจะเข้าใจผิดอยู่ หมุนหรือยัง หมุนแล้วนะเดี๋ยว หมุนแล้วนะ speed แล้วนะ speed แล้วนะเดี๋ยวดูวัดดูพันกันนะครับเดี๋ยว speed จะเหลือเท่าไหร่ ก็ยังสวิงเหมือนเดิมนะครับ DC นะครับตอนนี้ วัดเป็น DC นะครับขา S2 S3 นะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับ ของมิตซูนะครับ DC สวิงหรือเป็นพันเองนะครับ ไปสั่ง opto นะครับ ไปจ่ายขา opto ตัวนี้ประกอบนี่ก่อน โอเคมีปัญหาไฟย้อนนะครับ ดูดจี๊ดๆนะครับต่อสายผิด ถ้าผิดอยู่ช่างแมวก็จะแก้ให้ถูกนะครับ เพื่อไม่เป็นอันตรายนะครับแก่คนใช้นะครับ หรือเวลาเรามาล้างอะครับ จะดูตรง คอมเพรสเซอร์อีกทีนะครับ
หัวบ่
ฉีดน้ำยา มาตอนนี้ยังเพิ่งทำนะครับ แรงดันจะยังไม่ตกนะครับ
เสียงหัวบ่
ใช่เสียงฉีดน้ำยา ตอนนี้ เพิ่งทำก็อยู่ที่ 1.68 นะครับ ตอนนี้ช่างแมวจะมาวัดตรงนี้ให้ดูนะครับมาช่างนง ตอนนี้เราเอา L นะครับลายเป็นลายแล้วครับเนี่ย แล้วก็ N นะครับนิวตันก็เป็นนิวตันแล้วนะครับ นี่ โอเคแล้วก็ S3 ไม่มีไฟแล้วนะครับจากตอนแรกๆมีไฟ ตัวถังก็ยัง มีไฟนะครับเพราะไม่ได้ต่อสายกาวอยู่นะครับ แต่ช่างแมวจะวัดดูว่ารั่วกี่โวลต์อยู่นะครับตอนนี้ วัดง่ายๆก็คือ จับไฟที่ตัวถังนะครับแล้วก็เทียบนิวตันนะครับ อยากรู้ว่าเท่าไหร่ประมาณ100 โวลต์นะครับ AC กระแสนิดๆนะครับ ตัวนี้รั่วน้อยๆอยู่นะครับ โอเคแล้วก็ตัวนี้ ตัว S2 ไอ S3 วัดพันนะครับตัวนี้ เห็นไหมเนี่ย ถ่ายตรงกลางนะ ก็จับตรง S3 นะครับสีแดงแดงใน S3 แล้วก็จับ neutral นะ N นะครับเนี่ยก็จะสวิง เหมือนกับด้านในนะครับ จะมีคำสั่งพันนะครับ เป็นไฟ DC พันนะครับ ไม่ใช่ AC ต่อไปนะครับของอินเวอร์เตอร์นะครับ ที่ช่างแมวเคยวัดมานะครับ ตัวนี้จะสวิง นะครับแต่ละรุ่นพอ speed นะครับตอนนี้ speed เร็วแล้ว เสียงมอเตอร์จะปื๊ดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คำสั่งก็สวิงก็สวิงตลอดนะครับ ถ้าหยุดจากการสังเกต จะตัดนะครับจะตัด มี speed แล้วขึ้นอยู่ที่ 4 แอมป์ ใช่ไหมโอเคมัน ตอนนี้ก็จะดูดน้ำยาเต็มที่นะครับ speed ทำ ก็จะกลายเป็นอาการขาดน้ำยาอยู่ นะครับ แรกๆจะไม่แสดงอาการนะครับ ต้องเวลาที่เขา speed นะครับ คือ ปล่อยไฟอินเวอร์เตอร์เต็มที่นะครับ เหมือนทำคอมเพรสเซอร์ทำงานเต็มที่นะครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณ 4.15 นะครับตอนนี้ กระแส แต่ที่เพจเขาจะบอกว่านี่นะครับเนี่ย 4.70 นะครับที่เพจ ใกล้ท่านเนี่ย เพจ อ๋อถ้าไม่กดเลยไม่ชัดเนี่ยต้องกดเวลามันไม่ชัดอ่ะ ครับ ตอนนี้กระแสกินอยู่ที่ 4 แอมป์นะครับไม่เกิน 4 แอมป์อยู่ โอเค แล้วก็เราจะเริ่มขึ้นน้ำแข็งนะครับ แต่ไฟก็ยัง มีดวดจี๊ดๆอยู่ถ้าจะหายก็ต้องต่อสายกาวลง ครับ นี่ก็ยังลงอยู่เนี่ย ดูพุกกันพุก กลาว โอเค ผมต้องตรวจเช็คกันต่อมากี่นาทีแล้วครับ
8 นาที
8 นาทีแล้วเนาะ วันนี้ตอนนี้ก็ อาจจะมีปัญหารั่วซึมอยู่นะครับก็เดี๋ยวต้องตรวจเช็คดูอีกทีนะครับ ก็ช่างแมวก็ขอเป็นแนวทางในการตรวจเช็คซ่อม แอร์อินเวอร์เตอร์มิตซูนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่าใหม่ในการที่ตรวจเช็คซ่อมให้ลูกค้านะครับสวัสดีครับ